เรียกได้ว่ากลายเป็นการคลอดโปรแกรมการแข่งขันซีวีลีกออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรมการแข่งขันที่ประเทศเวียดนามครับว่ากันว่าครั้งนี้ไทยมีสะเทือนเวียดนามอย่างแน่นอนพร้อมกับข่าวนะครับสะเทือนวงการวอลเลย์บอลเวียดนามอีกครั้ง หลังมีสาเหตุวงแตกออกมาแล้วนะครับเพราะประเด็นสำคัญกำลังกลายเป็นที่พูดถึงและคอมเมนต์เดือดอยู่ณขณะนี้ก็คือการตัดสินใจของเวียดนามครับที่ผลักดันตู้เย็นขึ้นมาเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ก่อนการแข่งขันซีวีลีกหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นผลการแข่งขันที่คาดเดาได้ไม่ยากเลยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับแน่นอนทีมเต็งแชมป์อย่าง PA ศรีสะเกษนะครับล่าสุดลงสนามนัดที่ 2 ของกลุ่ม A นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายถล่มเอาชนะมหาวิทยาลัยกรุงเทพไป 3-0 เซตครับ 25-3 25-11 และก็ 25-10 ครับอย่างที่บอกว่า วอลเลย์บอลรายการนี้เนี่ยนะครับเป็นการนำทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับมาแข่งขันในนามของ PA ศรีสะเกษซึ่ง เหนือกว่าคู่แข่งแบบ 100% เลยครับทางฝั่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวันนี้แทบจะสู้ไม่ได้เลยนะแต่ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นรายการหนึ่งเนี่ยที่ทำให้นะบรรดานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในประเทศไทยเนี่ยได้มาสัมผัสถึงศักยภาพของนักกีฬาระดับทีมชาติไทยเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เป็นการลดคำถามได้เยอะแหละใครที่ได้ดูรายการนี้ก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยทำไมไทยไม่ใช้ชุดผสมเอาดาวรุ่งผสมกับชุดใหญ่เงี้ยคือก็จะเห็นภาพชัดๆนะครับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเนี่ยนะพอมาเล่นในนามของ PA ศรีสะเกษเนี่ย เหนือกว่าและแกร่งกว่านะครับได้เห็น ศักยภาพของนักกีฬาต่างๆก็ ถ้าจะชัดเจนนะครับว่ามันยังมีในเรื่องของนะครับประสิทธิภาพของนักกีฬาแต่ข้อดีที่เป็นกุศโลบายสำคัญก็คือ ได้มาเล่นด้วยกันนะครับได้มาเรียนรู้ว่าศักยภาพมันเป็นยังไงยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเราไปเล่น VNL แล้วเราได้เห็นว่าทีมระดับโลกเขาเล่นกันยังไงนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปก็เป็นกุศโลบายที่ดีนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเวนึงนะถ้าไม่ได้คิดในเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยผมว่านี่ถือว่าเป็นรายการหนึ่งที่ทีมสาวไทยของเราได้เคาะสนิมด้วยและก็เป็นการนะครับได้ เล่นนะครับกับทุกทีมที่เข้าร่วมนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดาทีมที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะแต่วันนี้สกอร์ค่อนข้างขาดสักนิดนึงนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากประเด็นที่เราได้เห็นนะครับที่วอลเลย์บอลสาวไทยของเราลงแข่งขันแล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับนั่นก็คืออัปเดต CV League ครับคุณผู้ชมล่าสุดต้องเล่ากันแบบนี้เลยครับว่างานนี้นะครับไทยมีสะเทือนเวียดนามอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามีการคลอดโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรม CV League ที่ประเทศเวียดนามจะเป็นเจ้าภาพครับ ระหว่างวันที่2ถึง4สิงหาคมเนี่ยนะครับเรารู้แค่นั้นจริงๆแต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดเผยมาแล้วนะครับว่าการแข่งขันที่เวียดนามเนี่ยจะแข่งขันที่เวียนพุกนะครับแล้วก็มีการวางโปรแกรมตามนี้เลยครับวันที่2สิงหาคมเวลา 16 นาฬิกาไทยเนี่ยจะเปิดสนามพบกับอินโดนีเซียนะครับจากนั้นเนี่ยในวันที่3นะครับสิงหาคมเนี่ยไทยจะลงสนามนัดที่2พบกับฟิลิปปินส์นะแล้วจากนั้นครับในวันที่4สิงหาคมไทยเนี่ยจะเปิดศึกประทะกับเวียดนามนะครับซึ่งถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยโดยผู้สันทัดกรณีทางฝั่งของเวียดนามนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยอย่างชัดเจนนะว่าบิ๊กแมตช์ระหว่างไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ย จะมีผู้ชมซึ่งเป็นกองเชียร์ชาวเวียดนามจำนวนมหาศาลนะครับเดินทางมาชมและเชียร์เกมนัดนี้ด้วยนะครับประกอบกับนี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญนะครับที่เวียดนามปักหมุดว่าจะพิชิตทีมสาวไทยให้ได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับเกมนี้มีหลายเรื่องราวก่อนเกมที่จะเกิดขึ้นนอกเหนือจากโปรแกรมที่ออกมาล่าสุดกลายเป็นข่าวใหญ่เลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าความจริงได้ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยผมเนี่ยรายงานว่าทีมเวียดนามเนี่ยวงแตกนะทีมแตกนะก่อนจะไปแข่งขันนะครับรายการอุ่นเครื่องที่ประเทศจีนซึ่งเป็นรายการระดับ Rising Star อะไรเงี้ยนะซึ่งก็มีนักกีฬาเนี่ยพาเลทถอนตัวนะก่อนหน้านี้เนี่ยโฟทีเหมือนจะปักหมุดไปแข่งขันแต่สุดท้ายก็ถอนตัวเพื่อโฟกัสไปเล่นในลีกของตุรกีแล้วก็มีการถอนตัวเพิ่มอีก3คนนะครับลำอวนเกวียนจริงและก็อีก1คนเนี่ยจนกลายเป็นประเด็นฮือฮาเลยทีเดียวล่าสุดได้รับคำตอบชัดเจนนะครับถึงสาเหตุในการถอนตัวของบรรดานักกีฬาครั้งนี้เพราะว่า ล่าสุดครับทางเวียดนาม มีการรายงานข่าวยืนยันแบบ 100% ครับเรียกว่าเป็นการอัปเดตที่ไม่สนโลกนะครับของจริงของทางเหงียนนะครับด้วยการประกาศให้นะครับตู้เย็นนะครับขึ้นมาเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับงานนี้เล่นเอาสะเทือนวงการเลยครับเรียกว่านี่คือการท้าทายนะครับองค์กร วอลเลย์บอลระดับนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น FIVB AVC หรือแม้กระทั่งนะครับมุมมองต่อกองเชียร์วอลเลย์บอลจากทั่วโลกเลยครับเพราะว่าการประกาศแต่งตั้งตู้เย็นขึ้นมานะครับเป็นกัปตันทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็เหมือนเป็นการประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าจากข้อที่มีการสงสัยกันทั่วโลกเนี่ย เรื่องนี้เวียดนามไม่สนครับดันเลยครับเอาหนึ่งในนักกีฬาที่เขาบอกว่าเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ที่สุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามขึ้นมาเป็นกัปตันทีมเป็นที่เรียบร้อยครับงานนี้เนี่ยคอมเมนต์นะครับทางฝั่งของเวียดนามกระแสเสียงแตกมากๆอันนี้คือแตกอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวครับ มุมหนึ่งเนี่ยนะครับแฟนเวียดนามก็ออกมาแสดงความยินดีอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ บอกว่าตู้เย็นเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมชาติเวียดนามคนใหม่มากๆทั้งความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้นะครับแถม ยังเป็นนักกีฬาที่มีประสิทธิภาพสูงที่สำคัญในปีนี้เนี่ยตู้เย็นไม่เคยทอดทิ้งทีมชาติเวียดนามเลยนะครับเก็บตัวอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมมาโดยตลอดโชว์ผลงานในระดับที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดดังนั้นเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนี่คือฝั่งเวียดนามคอมเมนต์ฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับกับออกมาแสดงอาการรู้สึกอับอายนะครับกับการตัดสินใจในครั้งนี้เพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามอีกกลุ่มหนึ่งก็อยากให้ประเด็นของตู้เย็นเนี่ยนะครับเป็นที่ยอมรับในระดับสากลก่อนนะครับแต่ว่าพอการเดินหมากนะครับของทางฝั่งสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามออกมาแบบนี้ก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าข้อครหาและคำถามทั้งหมดยังคงดำเนินต่อไปแล้วมันยังคงดำเนินในระดับสูงมากนะครับเรียกว่าเป็นความท้าทายแบบสุดๆเลยจริงๆนะผมเองนะผมก็แอบรู้สึกได้เหมือนกันว่าเฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับตรวจซะหน่อยนะครับเอาให้ชัดเอาให้ชัวร์เอาให้ทั้งโลกเขายอมรับเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่สง่างามนะแต่พอมีการประกาศออกมาในทำนองนี้เนี่ยแล้วก็ยิ่งเห็นนะครับผลกระทบที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็กลายเป็นเสียงที่เรียกได้ว่าเกิดคำวิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆเลยทีเดียว คือมองกันตรงนี้นะครับเวียดนามในชุดปัจจุบันที่กำลังจะเดินทางไปแข่งขันที่จีนหรือว่าเวียดนามในชุดที่จะมาแข่งขัน CV League นะครับที่จะเจอกับไทยเราเนี่ย ผมวิเคราะห์แบบตรงๆนะศักยภาพยังสู้ไทยไม่ได้หรอกจริงๆแต่ว่าไอการออกมาแต่งตั้งนะครับให้ตู้เย็นขึ้นมาเป็นกัปตันทีมแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการปักธงอย่างชัดเจนนะครับแล้วผมก็เชื่อด้วยว่าตู้เย็นเนี่ยจะลงแข่งขันนะครับในการแข่งขัน CV League ที่ประเทศเวียดนามอย่างแน่นอนนะครับส่วนจะเดินทางมาประเทศไทยหรือไม่เนี่ยต้องมาจับตาดูอีกทีแต่คราวนี้มันจะคล้ายๆเคสตอนที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพซีเกมใครจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยเวียดนามก็จัดการนะครับใส่ชื่อของตู้เย็นลงแข่งขันในรายการและเวทีระดับนานาชาติอาเซียนตอนนั้นนี่ก็โอ้โหมีเสียงฮือฮาแบบข้อครหาเยอะอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ก็เหมือนเป็นความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ปักหมุดให้ชาวโลกได้รับรู้กันอย่างเต็มที่ว่าตอนนี้นะครับศึกของการแข่งขันซีวีลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับเราดู ปฏิกิริยาต่างๆเราดูความเคลื่อนไหวต่างๆชัดเจนมากๆเลยทีเดียวผมว่าสนุกสุดมันแน่ๆนะครับอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยในภารกิจสัปดาห์แรกที่จะต้องบุกไปเยือนเวียดนามด้วยผมว่าอาจจะเจอกับทุกวิถีทางนะครับที่ จะทำให้เราเป็นรองในครั้งนี้แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเรานะครับระดับสากลอยู่แล้วนะครับระดับโลกอยู่แล้วนะครับเจอสถานการณ์ไหนก็ต้องมุ่งมั่นและก็ฝ่าฟันสู้กันต่อไปนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ